ขอบคุณพี่เน็ต คือแบบเรา เราผ่านเรื่องอะไรกันมาเยอะมากๆ ตลอดระยะเวลาน่าจะประมาณแบบ สามปีกว่าเกือบสี่ปี รู้แบบ รู้เกือบจะทุกอย่างว่า ดียังไงไม่ดียังไงเราเป็นยังไง คืออยากจะบอกกับพี่เน็ตว่า ต่อให้ ในอนาคตข้างหน้าเราจะอยู่ในบริบทแบบไหน พี่ก็ยังเป็นพี่ชายที่เจมส์รักเสมอ คือต่อให้แบบ มันจะเกิดอะไรขึ้น เจมส์ก็พร้อมที่จะ แบมือ support พี่เสมอ ยินดีที่ได้รู้จักกันครับ
ครับผมก็ จริงๆก็เป็นคน sensitive มาก
เราจะไม่ร้องไห้นะวันนี้
ก็พยายามอยู่
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆขอบคุณ คือจริงๆต้องบอกว่าขอบคุณเจมมากเหมือนกันครับผม เพราะว่าจริงๆเจมผมเคยพูดมาตลอดว่า เจมเป็นคน
อ๋อ อ่าหาหลังก่อนหาหลังก่อน
ไม่ก็อย่างที่บอก เราเข้าดูมันดิมาด้วยกันใช่ไหม ก็เลยรู้สึกว่า เจมเป็นคนที่ พี่รักที่สุดในดูมันดิเลยนะ ถึงแม้ว่า อะไรที่ เราอาจจะไม่เข้าใจกันหรือว่า ผิดพลาดไปอย่างนี้ครับก็ พี่ก็จะ ก็คงบอก คือบอกหลายครั้งแหละแต่ว่า เขาบอกตรงนี้แล้วกันว่า พี่ไม่เคย รู้สึกเสียใจเลยว่าที่รู้จักเจมส์แล้วก็ สิ่งที่พี่ทำไปทุกอย่างพี่ก็หวังดีกับเจมส์จริงๆ มันไม่หยุดอะ
เช็ดยังไงมันไหลไป ถึงร่องแก้ม
ไม่ก็นั่นแหละก็รู้สึกว่าแบบขอบคุณครับผมที่แบบเออแบบมาถึงจุดๆนี้มาด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าอย่างที่เจมส์บอก ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไง อืมเราก็ก็คง
เราทำทุกวันให้ดี
ใช่แล้วก็พี่ก็เป็นพี่ชายที่ดีของเจมส์เหมือนกัน แล้วก็เจมส์ก็ยังเป็นน้องชายคนโปรดของพี่เสมอ